เงินกู้
สวัสดีครับบริษัทเงินกู้เงินด่วนครับ คุณทัศนดลใช่ไหมครับ อ๋อต้องการกู้เงิน ถ้าจะกู้เงินกับทางบริษัทของเรานะครับต้องหาคนค้ำประกันมาอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับ ครับใช่ครับโอเคครับ ขอบคุณครับ
ค้ำประกัน พี่มาร์คอยู่เปล่าวะ อ๋อฮัลโหลฮัลโหลพี่มาร์คหรือเปล่าฮัลโหลครับพี่ เออพี่ผมอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์พี่อ่ะ เออ ผมมีธุระว่ะพี่ พี่ช่วยออกมาหาผมหน่อยได้ไหมอะ วันนี้แหละ ได้พี่ได้ได้ครับได้ครับ หวังว่าพี่แกคงจะค้ำให้ครับเรานะ อ๋อพี่มาโต๊ะนี้โต๊ะนี้ อ๋อมีอะไรวะเออนั่งก่อนพี่สั่งข้าววะสั่งข้าวก่อน
ได้ได้
เดี๋ยวมื้อนี้ผมเลี้ยงเอง
มีอะไรล่ะ เออเมื่อวานมีอะไรเหรอโทรมาหา มีเรื่องอะไรล่ะ
โอ้พี่ช่วงนี้ผมไม่มีเงินเลยผมถังแตกมากเลยแล้วผมไปเจอป้ายหนึ่งเงินกู้เงินด่วนนะพี่ผมคุยกับเจ้าของเขาเขาบอกว่าเขาต้องการคนค้ำประกันเว้ยพี่พอจะค้ำให้ผมได้ปะ เออ นะพี่นะค้ำให้ผมเถอะนะพี่ค้ำให้ผมเถอะ
วันไหนล่ะ
พรุ่งนี้เลยพี่ ค้ำให้ผมเถอะพี่
เออโอเคได้ได้ได้
โหขอบคุณครับพี่
วันไหนเดี๋ยวเข้าไปเจอกันนะ
ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เจอกันครับ
คุณไปรับปากแบบนั้นกับเขาง่ายๆแบบนี้ได้ไง
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกคนสนิทกัน
ถ้าเขากู้เงินมาแล้วเขาไม่จ่ายคุณก็ต้องรับผิดชอบปะ
ไม่เป็นไรเพื่อนกันสนิทกันอยู่แล้ว
เออแล้วแต่คุณแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับมาติดต่อเรื่องอะไรครับ
เรื่องขอกู้ยืมเงินครับ
มีเอกสารไหมครับ
นี่ครับ
อ๋อโอเครอแป๊บนึงนะครับ
ได้ครับ
นะครับทางบริษัทของเรานะครับ จะเก็บดอกเบี้ย 15%ต่อปีนะครับแต่ว่าจะขอเก็บ ดอกเป็นเดือนเป็นเดือนนะครับ
เฮ้ยเก็บเป็นเดือนนะพี่ไหวปะ
เฮ้ยไหวสิวะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
คุณทัศนดลต้องการกู้เงินเท่าไหร่ครับ
ต้องการกู้เงิน30,000 บาทครับ
30,000ครับ อันนี้จะเป็นสัญญากู้ยืมเงินของทางบริษัทของเรานะครับ เดี๋ยวช่วยรบกวนคุณทัศนดลเซ็นตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสัญญาผู้ค้ำเงินกู้นะครับ เดี๋ยวรบกวนเซ็นด้วย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวรอรับเงินเลยนะครับ คุณทัศนดลนะครับ กู้ยืมเงิน30,000 บาท ในระยะเวลา1 ปีนะครับ ดอกของพวกเราเนี่ยก็จะเก็บประมาณ 15%ต่อปีครับแต่ว่าจะเก็บดอกทุกๆเดือน นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วครับอันนี้ก็เช็คเงินสดแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนครับ
โหพี่ได้แล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฮัลโหล
โอ้ฮัลโหลครับพี่อ้อมพี่อ้อมอยู่บ้านต่างจังหวัดหรือเปล่าครับ
อยู่ค่ะ
เออผมพอดีผมมีปัญหาพี่ผมอยู่จังหวัดไม่ได้ อ๋อ เดี๋ยวผมค่อยเล่าแล้วกัน โอเคพี่เดี๋ยวผมขอไปอยู่ด้วยสักเดือนเดือนสองเดือนนะโอเคครับเจอกันครับ
อ้าว
ครับ
ขอโทษนะครับ
อ๋อครับผม
ใช่คุณอภิศักดิ์หรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ครับ
ผมมาจากบริษัทเงินกู้นะครับไม่ทราบว่าคุณติดต่อคุณทัศนดลได้ไหมครับ
อ๋อไม่เลยครับผมติดต่อไม่ได้หลายเดือนแล้วครับ
อ๋อในเอกสารคุณเป็นคนค้ำประกันเงินกู้ให้เขาใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับอ๋อเชิญเข้ามานั่งในก่อนก็ได้ครับ
ครับ นี่ครับเอกสารการกู้ยืมเงิน และการค้ำประกันครับ คือทางเราติดต่อคุณทัศนดลไม่ได้มาเป็นเวลา6 เดือนแล้วนะครับ
ผมก็ติดต่อเขาไม่ได้เหมือนกันครับ
ซึ่งเขาไม่ได้ส่งดอกเบี้ยเป็นเวลา6 เดือนแล้วครับ ซึ่งตามหลักฐานและกฎหมายแล้วคือคุณเป็นคนค้ำประกันเงินคุณต้องเป็นคนจ่ายหนี้แทนเขานะครับ
เท่าไหร่ครับ
ประมาณรวมทั้งต้นทั้งดอกแล้วประมาณ354,000 บาทครับ แต่ถ้าคุณไม่จ่ายผมขออนุญาตดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวผม หาไปจ่ายที่บริษัทได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วผมขอตัวลาก่อนนะครับ
ได้ครับ